สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับน้องสาวหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ครั้งแรกพาน้องกรมานาพ่อใหญ่กับบุป่าผ่าดงเลย มาผังหลักเขตแดนพี่น้อง ให้มันฮู้ว่าของไผเป็นของไผเนาะ แต่เก่าฮู้เอาแบบหลักไม้ บาดนี้เป็นหลักปูน เป็นเขตแดนเลย มากับพ่อเฒ่า เฮาบ่ค่อยฮู้จัก เฮาบ่ฮู้จักเลย น้องพ่อใหญ่เนาะ พ่อเฒ่าไก่ เพิ่นฮู้อยู่ดอกเนาะ น้องของพ่อใหญ่ เฮาบ่เคยฮู้เลยเด้ เฮาฮู้แต่ว่ามีนาอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันน้อยมันหลายส่ำใด
ไปเอา
อ๋อ โต พากันบุป่า
ปิดกันมาติพ่อ
ผ่าดงเข้าไปแล้วแหม โอ้ ปาโลดเสียมนะ ข่อยสิถือเฮ้ย เอาคนนะ ไป
เห็นไฟเห็นสิ่งว่า
ไปทางพ่อเฒ่า ผู้คันพ่อเฒ่าบอกให้ขุดแล้วจั่งขุด ซั่นแล้วมันบ่แม่นโลด แถวนี้ยังเป็นดินเฮาอยู่ นี่เด้ นี่มันเป็นหลักฮั้วอยู่นี่ ไผมาผังไว้เนาะหลักฮั้ว แต่กี้พุ้นบ่ หรือว่าเจ้าของนาเขาผังนี่บ่ โอ้ ขึ้นมายาวเติบเนาะเฮ้ยเนาะ บ่ได้ใกล้ เออ บ่ได้น้อยๆเด้นี่ คันแม่นมาเฮ็ดนี่ ข้าวนี่ 200 สอบพุ้นเด้นี่ คันแม่นอยู่ป่านำนี่นะ ผู้ บ่แม่นสิใกล้ๆ โอ้ ไกลอีหลีผู้ จนซอด หลายเติบ จักเฮกตาร์เฮ้ย 2 เฮกตาร์บ่ 2 เฮกตาร์พี่น้อง โอ้ 2 เฮกตาร์บ่ได้น้อย อันนี้แม่นเด้ในนาเฮาเนาะ บ่เฮ้ย เออ เขาเจ้าเฮ็ดหลักฮั้วไป นี่พี่น้อง อันนี้ใช่พ่อเฒ่านี่บ่ ขุดหม่องใดพ่อเฒ่า
ดอกงูแต่
ฮอดแล้วพี่น้อง ในนี้พ่อเฒ่าเพิ่นว่า โอ้ ขึ้นมาไกลเติบเนาะ ส่ำเฮือนไปห้วยปลาแดก คันบ่กายอีก
จนขึ้นมาฮอดพี้
กายห้วยปลาแดกอีก
อันนี้หลักกับพ่อใหญ่บ่
หลักของเฮากับของเขาติ ของพ่อเฒ่ากับของพ่อเฒ่าก็สิทางพุ้น อันทางนั้นเป็นของเขาเจ้า ทางอื่นน่ะ บ่แม่นของเฮาได๋ นี่ของเฮาน่ะ
บ่
เออ และแจของพ่อเฒ่าก็ เออ
เออ
โตนั้นทางเขาเด้นาฝั่งน่ะ
ก็เดิน
ไปทางพุ้น
ไปพี้บ่ ไหนพุ้น
เออ ไปพุ้น เออ นี่กกเปือยนี่เว้ย
เด้งไปกกเปือยพุ้นติ เอา เออ เฮ้ย เจ้าแน่ไปเด้
ก็สิแน่หยังมันนั่นน่ะ เออ นี่กกเปือยนี่
มันบ่ตรงไปสิได้ มันพุ้น
เออ มันก็แล้วแต่แต่กี้เนาะ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นถางเอาในไสก็ในหั่นเลย เพิ่นหมายไว้ ประมาณนาเลนหนึ่งเนาะ เลนหนึ่ง แต่ว่าเลนไฮ่ใหญ่นะ คันแม่นเฮ็ดก็ได้ เลนก็เลนไฮ่ใหญ่ คันแม่นเฮ็ดก็ทางเทิงนี่สิคืออยู่ มันบ่ได้หินหลาย
แต่ได้ลงทางลุ่ม
เดี๋ยวเขาเจ้าขุดกับดินทราย
มา ขุด พ่อใหญ่พามา บ่ฮู้เนาะว่าบ่อนใดบ่อนใดฮอด
เพิ่น
เพิ่นกัน
เด้ พ่อเฒ่าก็มาพังคือกัน
เพิ่นก็มาพังคือกันเนาะ
เอาหม่องใดพ่อเฒ่า มันก็สิได้บ่ได้ก็จำเป็นแหละ
ขุดข้างใน
ขุดทางนั้นบ่พ่อเฒ่า
เซิงอันนั้นก็ได้ เซิงหลักก็ได้ พังแต่คาวอีพ่อผู้บ่นี่นะ อ้าว พังแต่คาวอีพ่อผู้บ่ หึงบ่แต่หึง เออ มันกกกุงบ่ เออ มันบ่แม่นหลักนะ ก็นึกว่าพังหลักซะ พัง พ่อใหญ่ไปแล้ว ขุดนั่นเด้ พังเรียบร้อยแล้ว ทุบๆๆลง เอาดาบมาทุบลง เพราะว่ามันขึ้นอัน
มีฮอดตะปู
เอาใส่แล้วก็
ตะปู
ตะปูเขาตอกอันฮั้ว
เขาอยากเฮ็ดฮั้วแดนเนาะ ไปเซิงกกอันนี้เนาะ กอหน่อไม้อันนี้ของเขาเจ้าบ่ ไปเซิงนี่เลย กกเปือย กกเปือยนี่มันสิเป็นของไผ อ้าว เป็นของพ่อใหญ่บ่ คันมันอยู่
เออ นี่ในหลักฮั้วเนาะ
ถ้ามันอยู่ทางเฮาก็โอ้สิมาอ้อมฮั้วเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย อันนี้พี้พี่น้องเอ้ย พระขวยโมง ทางมากะทะลุทะลัง
ใกล้โสกตังตูน โสกตังตูนใกล้กว่าอีก มาแต่เฮา
นี่บ่ ฮอดนี่บ่ หลักของพ่อใหญ่ ของพ่อใหญ่จ่อย ของพ่อใหญ่พร เฮียงกัน ของพ่อใหญ่สิอยู่
ของพ่อเฒ่าเนาะ
ของพ่อใหญ่สิอยู่สุด อยู่ทางเหนือหมู่
แล้วพ่อเฒ่าผู้มาเฮ็ดก็ยังฮกเนาะพ่อเฒ่าเนาะ ยาว ได้บ่พ่อเฒ่า ทางพี้บ่
กุดนะพ่อเฒ่าบ่ นี่ก็บ่ได้ มันยาวพี่น้องเอ้ย ความกว้างน่ะบ่ได้กว้างปานใดเนาะ นาพ่อใหญ่ แต่ว่ายาวสุดห้วยเลยเด้
จนฮอดห้วย
ฮอดห้วย
ห้วยโมง
มาใกล้ๆนึง แต่ว่าป่านี่ก็ไกลเติบเด้ ย่างขึ้นมาแต่ จนบ่มีคันเลยเนาะ นาพ่อใหญ่ดิ
อันนี้บ่นาพ่อใหญ่
เออ อันนี้แล้วของพ่อใหญ่นั่น
โตบ่เป็นอันนั้น
เออ เป็นนาเฮือลงนี่แล้วของพ่อใหญ่พรน่ะ แม่นละนี่ลงมานี่ ผู้สุดพู้นแหละผู้ นาเพิ่น
เออ โตผู้บ่ได้เฮ็ดนี่บ่
เออ นี่แล้วนาพ่อใหญ่น่ะ
โตย่าเฮ็ดแล้วบ่
เอ้า บ่มีไผเฮ็ด ปีนี้เขาเอาบ่สิเฮ็ด
แม่ออนลงไปเอาไม้ แม่ออนไปเบิ่งไม้
ไปขี่ลงมาได้ไหมเฮ้ย ลุ่มพู้นเด้
มาครับ มาครับ เพิ่นขับรถ ไป ไป ไปเฮ็ดให้มันแล้วนะ โอ้ย ป๊าด หมอน้อยผู้อยากมื้อนี้ดำกระป๋อม นี่พี่น้อง นาพ่อใหญ่เนาะ โตเป็นนาเฮือนี่ วันนี้ก็มาผางหลักแดน บ่มีผู้ใดมาเฮ็ด คันแม่นมันอยู่ใกล้ มันบ่คาห้วย เอางัวเอาควายเนาะ มาอ้อมไว้แล้วก็เอางัวควายมาปล่อย อันนี้มันผัดคาห้วย ปีละเทื่อเนาะ ได้มาพี่น้อง ปีละเทื่อ มีแต่กกกะทัน <laughs> ขอถ่ายคลิปเด้อ มีแต่กกกะทันเต็ม แซ่บบ่หมากกะทันนี่เฮ้ย หมากกะทันแซ่บบ่ เอ้า คือบ่ขี่ไปพู้น เอ้ย เพิ่นสิจอดหยัง ไป นี่พี่น้องแม่นหมดเลยแถวนี้เนาะ ที่เป็นนาเหือนี่แม่นหมดเลย ก็หลายเติบมันยาว โอ้ ขึ้นป่าขึ้นพุ้น เทิงพุ้น หาฝังอีกก่อนพี่น้อง
เรียบร้อยมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย รวมทั้งหมดนาพ่อใหญ่ 5 หลักเนาะ เหลือแต่นาแม่ใหญ่บัดนี้ พอดี 5 หลักฝังเบิดเลย ได้ 2 4 6 เหลือ 7 หลักนะพี่น้อง เด้ สิเป็นหลักแบบนี้นะ เลาะมงๆ ก็ก่อนโพดอยู่ ไปเลยพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากเบิ่งฝากชม ฝากเป็นกำลังใจ